มีพื้นใบสีเขียวแดงนะนี่นะมีพื้นใบสีเขียวแดง ใบนะย่นหยุกหยิกนะเหมือนใบผักกาดนะหรือตาลปัตรนะ มีเม็ดสีชมพู เล็กละเอียดจมก้านสีเขียวเป็น กาบเหมือนต้นผักกาดนะ โดยขุนวิจารณ์นะหน้าวังแดงเนี่ยค่ะสะพานเทเวศนะให้ชื่อมาแต่เดิมนะเป็นข้อความในหนังสือลักษณะบอนสีปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ พิมพ์ที่โรงพิมพ์สีหงส์นะคะซึ่งลักษณะของบอนกาบต้นแรกของไทยนะคะ หรือที่เขาบอกว่าอาจจะเป็นต้นแรกของโลกนะก็คือเอ่อไม่ได้มีการสำรวจนะคะแต่เขาว่ากันว่าแบบนั้นนะคะ เพราะว่าไม่ได้ทราบแน่ชัดนะคะว่าบอนกาบเนี่ยมีอยู่ที่ใดมาก่อนนะคะ สำหรับต้นเถนขวาดหรือว่าเถนกวาดลานวัดนะคะ เป็นบอนผ่าแผงนะคะมาจากบอนใบไทยนะชื่อสังทองนะคะโดยหม่อมหลวงประจวบนะคะนพวงศ์นะกล่าวว่าตอนนี้เนี่ยนะคะมีผู้เลี้ยงนะคะบอนกาบเนี่ยก็เป็นสิบสิบปีเลยนะคะแล้วก็ไม่ได้มีใครเนี่ยผ่าแผงอีก ต่อมานะคะเป็นสิบปีเนี่ยก็มีคนผ่าขึ้นมานะคะแล้วก็ มันแผงนะคะกลายเป็นสีเขียวล้วนนะคะก็คือไม่ได้มีสีแดง เขียวแดงแบบนี้นะคะดู กระดูกเนี่ยจะเห็นว่าเป็นกระดูกสีแดงนะคะก้าน สีเขียวแล้วก็มีแบบ เม็ดฝุ่นๆอยู่นะคะอ่านี่นะคะเกิดเป็นบอน แผงที่แบบเป็นสีเขียวล้วนนะคะเขาเรียกว่าเถนเขียวนะคะต้นนั้นหรือชีขวาด ต่อมาอีกเนี่ยก็มีคนผ่าต้นนี้นะคะเป็นใบที่เป็นแผงอีกนะคะก็คือเป็นเขียวป้ายแดงนะคะเรียกว่าเถนป้ายนะคะโดยปกติเนี่ยนะคะเขาก็จะต้นไม่ได้สูงมากนะคะแล้วพอมีผ่าแผงเนี่ยมันก็ต้นสูงใหญ่ขึ้นนะคะซึ่งเขาก็ให้ชื่อว่าเป็นเถนกลางล่มนะคะอีกทีนึงนะคะแล้วก็มีต้นนี้นะเริ่มจากเถนขวาดนะ ก็มีเถนเขียวนะคะแล้วก็เถนป้ายนะคะแล้วก็เถนกลางล่มนะอันสุดท้ายก็คือพอผ่าแผงเนี่ยเขาก็ต้นสูงใหญ่ขึ้นคือเถนขวาดเนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งนะคะในวรรณคดีขุนช้างขุนแผนเถนเนี่ยภาษาสมัยก่อนใช่ไหมคะก็คือพระภิกษุนั่นเองนะคะ เถนขวาดเนี่ยก็คือพระภิกษุจากเชียงใหม่ผู้ที่ดูแลช่วยเหลือนางสร้อยฟ้านะคะในวรรณกรรมขุนช้างขุนแผนนั่นเองนะคะเขาก็เลยเอามาตั้งชื่อเป็นบอน เถนขวาดนะคะนี่นะคะ โดยลักษณะของเถนขวาดนะคะเนี่ยเป็นบอนกาบนะคะเนี่ยใบก็จะขยุกขยิกแล้วก็มีสีแดงแซมนะคะ จะเห็นว่ากระดูกเขาเนี่ยค่ะเป็นสี